สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับลำไยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอบมาดูหมาน้อย กัดโซฟาออกหมดเลยค่ะทุกคนดูสิพอดีจัดบ้านให้น้องใหม่อะค่ะ อันนี้จะอยู่ข้างบ้านเนาะ อยู่ข้างบ้าน ก็เลยเอาโซฟานะคะ มากั้นไว้ ดูสิดูเขาดู <laughs> คืออยู่ตรงหลังบ้านนะคะ ทำเป็นที่แบบกั้นให้เขากั้นไว้ค่ะ เอาโซฟามากั้นอย่างนี้ไว้นะคะ กั้นอย่างนี้ไว้ไม่ให้เขาออกอะค่ะ เป็นที่นอนใหม่ของเขานะคะ ย้ายมาได้วันนี้วันที่สอง เพราะว่าที่เดิมของเขายุงกัดเขาค่ะ เขานอนไม่ได้เลยตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยย้ายที่ให้เขามาอยู่ตรงตรงฝั่งนี้แทนนะคะ แล้วก็เอาโซฟามากั้น ดูสิ ดูน้องๆสิคะ กระจัดกระจายหมดเลย ก็เลยเอานมให้เขากินค่ะ ตอนนี้ แม่เขาไม่ยอมให้กินนมเลยอะ ให้กินแป๊บเดียวเองค่ะ แม่เขาก็ออกไปหาเที่ยวไปเล่นไม่มาดูลูกเลย ดูสิเขากัดโซฟาดูสิคะทุกคน เนี่ย ดูสิ โซฟากระจุยเลยค่ะ ดู ดูสิ โอ้ยหมาน้อยไร้เลียงสา อ่ะแบ่งกันกินนะคะ กินด้วยกันนะลูกนะ อืม อร่อยไหมคะ อืม กินด้วยกันนะคะ อย่าร้อง แบ่งกันกิน แล้วก็มากัดโซฟาแม่ต่อนะ กระจุยเลย กระจุยกระจายเลย ดูสิ หมาน้อย กั้นนะคะ กั้นไม่ให้เขาออกเนาะ เนี่ยตัวเจ้านี้เขาร้องตลอดเลยตัวเนี้ย โอเลี้ยง โอเลี้ยงเป็นอะไรคะโอเลี้ยง อืม โอเลี้ยงมากินนมแล้ว มากินนมกับเพื่อนแล้ว โอเลี้ยงมากินนมกับเพื่อนแล้ว มามามา อืม มากินนม มากินนม มากินนมแล้ว โอเค กินนม กินนม กินนมกับเพื่อนอ่ะ อ่ะ กินนม อึ๊บ อ่ะ อ่ะ กินนม อืม กินนมแล้วก็ห้ามตีกันนะ ห้ามทำนมหกด้วย โอเคไหม น่ะ โซนกันและ เล่นกันและ อ่ะ น่ะ หมาน้อย นึกว่าหิวนม เห็นร้องก็ไม่หิว เป็นอะไรฮะ ดูสิคะทุกคน วันนี้เข้ามาเยี่ยมเขานะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆ ค่อยพาเขาไปเล่นตรงสนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้เอาไว้ในนี้ก่อน เพราะว่า รถเยอะเลยค่ะ เผื่อเขาวิ่งออกไปถนน วิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องขังเขาไว้แบบนี้ก่อน ให้เขา แต่ว่ามันก็เป็นที่โล่งกว้างอยู่ค่ะทุกคน ก็คือเอาโซฟามากั้นไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซฟาเหมือนกันค่ะ เนี่ย เป็นโซฟาเก่าแล้วค่ะ เล่นกันแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ อืม นะ เล่นกันกัดหางกันแล้วอะ กัดหางเพื่อนทำไมคะ อืม กินอิ่มแล้วก็นอนหลับนะ เขาก็จะอยู่เป็นคู่ๆนะคะ กัดกัน โอ้ ดูสองตัวนู่นนอนอย่างเดียว พวกนี้กิน เล่นกัน อ๋อ เล่นกันใหญ่เลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวแม่ค่อยพาออกไปเล่นสนามหญ้านะคะ นั่น โอ้ยหกแล้วเห็นไหมลูก โอ้ยหกมาแล้ว ทุกคน หกหมดเลยค่ะทุกคน เล่นกันเมื่อกี้นี่หกหมดเลย อ่ะถ้าหกก็กินอย่างนั้นแหละ โอเคไหม ซนกันจริงๆเลยค่ะ กัด กระตรงกระต้ากัด อันนี้กระจุยเลย เดี๋ยวค่อย เข้าไปทำให้เขาใหม่ พอดีลำไยเพิ่งไปหาหมอมาค่ะวันนี้ เพิ่งมาจากโรงพยาบาล ก็เลยมาแวะดูเขา ว่ายังอยู่ครบดีไหมนะคะ <laughs> แม่ไม่อยู่ด้วยเลย มาถึงไม่มีแม่เลย แม่ออกไปเที่ยวไปหาเล่น โอ้ใครทำนมหกเนี่ย ทำหกแล้วมามากินเลย ใครใคร ใครทำหก บอกแม่มาเลยนะ หืม คนไหน ดูสิคะเขาเริ่มจะแบบว่า เขาหมั่นเคี้ยวเนาะ แต่ก็ยังไม่มีฟันหรอกค่ะ แต่ว่าเหมือน กัดเล่น <laughs> ดูสิ เขาได้ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะคะ ประมาณสิบกว่าวันนะคะ อ๋อ ได้สิบกว่าวัน อืม โอเค ถ้างั้นแม่ไปกินข้าวก่อนนะลูก อยู่ด้วยกันดีๆนะ อืม เล่นด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆ มีบ้านกว้าง วิ่งเล่น โอเค เดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปเล่นสนามหญ้านะคะ หน้าบ้านเนาะ โอเคไหม อืม ทำนมหก <laughs> โอเคค่ะทุกคน กัดตรงนี้ออก <laughs> โอ้ยเนาะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เอามาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตหมาน้อยให้ดูอีกนะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ให้กำลังใจลำไยเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ